สวัสดีงามๆ กราบหัวใจหล่อๆ หัวใจสวยๆของทุกท่าน วันนี้แสนดีขึ้นมายืนยันตัวตน และขอกำลังใจ จากพี่น้องลูกหลานทุกท่าน ด้วยหัวใจรักจริง ช่องของแสนดีก็จะมีเพลง มีทำกับข้าว พาเที่ยวชม สถานที่ต่างๆ ให้ใจกันนะจ๊ะ เพราะทุกคนก็สร้างสรรค์ออกมาจากข้างใน เป็นตัวตนของเราที่สร้างในแบบฉบับของเรา เรามาอยู่ตรงนี้ก็มีความสุข สร้างสรรค์ผลงาน แต่ละคนก็จะอ่าไม่เหมือนกัน ช่องของใคร ทำลงไปด้วยใจยึดมั่น ไม่ใช่ว่าจะไม่พัฒนานั่น เพราะความฝันของทุกคนก็มีเหมือนกัน เงินลอยในอากาศ ทุกคนก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานของตัวเอง ไม่ว่ากันนะจ๊ะ แสนดีก็มีเสียงเพลง ทำกับข้าว ที่ทำอย่างนี้ก็มีความสุข สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองออกมา ให้ใจกันนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ไม่ว่ากัน ส่งรักเติมกำลังใจสานสัมพันธ์นั้น เป็นเรื่องสำคัญ เพราะใจเรานั้นดวงเดียวกันนะ มีอะไรเราก็ส่งออกไป ส่งงาน ส่งกำลังใจ นิ้วของเราสร้างสรรค์ผลงานได้ ด้วยหัวใจ อยากแสดง เรามากำกับ เรามาสร้าง เรามาเติมพลัง ให้พี่น้อง ให้ตัวเรา แม้แต่ทานกาแฟ แม้แต่ยืนอยู่ในครัว ไม่ต้องกลัว ส่งออกไป คนรักก็จะชมให้ ถ้าคนไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่าน เป็นอะไรที่มีความสุข ทุกคนที่สร้างสรรค์ แสนดีไม่เคยว่าเลยนั่น เพราะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานของเขาออกมา เราช่วยกันเถิดนะจ๊ะ ไม่ต้องว่า ต้องมีแต่ชม ชม ชม ชื่นชมด้วยหัวใจ ส่งรักออกไปให้เขาไปถึงฝั่งฝัน เราอยากได้อย่างไรนั้น เชิญหัวใจของทุกคนนั่นแสดงออกมา เราอยากได้เขาก็อยากได้เช่นกันนั่นแหละหนา เชื่อเถิดว่า คุณค่าของหัวใจ พูดพลังสร้างสรรค์ด้วยสิ่งดีๆ เป็นพลังส่งต่อได้เลยนะนี่ พี่น้องจ๋าจงให้ใจ นิ้วคุณหล่อ นิ้วคุณสวย ใจคุณหล่อ ใจคุณสวย สวยทั้งข้างนอกและข้างใน เติมให้กันได้ด้วยปลายนิ้วมหัศจรรย์ของคุณ